ค่ะเดี๋ยวครูจะอธิบายแบบฝึกหัดนะคะในหน้า 74 แล้วก็ 75 อันนี้ครูยกแบบฝึกหัดในหน้า 74 ขึ้นมา 2 ข้อนะคะก็คือข้อที่ 1 และข้อที่ 2 เดี๋ยวนักเรียนลองดูนะคะแก้วตาอ่านหนังสือ 9 นาฬิกานะคะเป็นเวลาเริ่มต้นและเป็นเวลาสิ้นสุดที่ 9 นาฬิกา 48 นาที แล้วระยะเวลาที่แก้วตาอ่านหนังสือเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวให้นักเรียนลองสังเกตที่นาทีนะคะ เริ่มต้นนะคะเวลาเป็นนาทีเนี่ยคือ0นะคะแล้วสิ้นสุดที่48ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลา เป็นชั่วโมงเนี่ยคือ9นาฬิกาเท่ากันนะคะดังนั้นเวลาที่แก้วตาใช้อ่านหนังสือไปก็คือ48นาที นะคะและเดี๋ยวเราลองมาดูข้อข้างล่างนะคะ ขุนเล่นเปียโนนะคะเริ่มที่เวลา 10 นาฬิกา 10 นาทีนะคะแล้วก็สิ้นสุดที่ 10 นาฬิกา 55 นาทีนะคะเวลาเริ่มต้นนะคะ10นะคะสิ้นสุด10เหมือนกันนะคะต่างกันที่นาทีนะคะเราอยากรู้ว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะคะ จาก10นาทีไป45นาทีนะคะเราจะใช้นับนิ้วก็ได้แทนนิ้วละ5เหมือนเดิมก็ได้นะคะหรือ ครูมีวิธีอีกหนึ่งวิธีก็คือเราเอาเวลามาลบกันนะคะ นี่เอานาทีที่สิ้นสุดนะคะลบด้วยนาทีที่เริ่มต้นนะคะก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะเนี่ย5ลบ0ได้5แล้วก็5ลบ1ได้4ดังนั้นเวลาที่ขุนเล่นเปียโนคือ45นาทีนะคะ ค่ะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดหน้า75นะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนดูนะคะเป็นตัวอย่าง2ข้อนะคะ อันนี้คือข้อที่1นะคะให้บอกเวลาเริ่มต้นหรือเวลาสิ้นสุดในข้อที่1ของเรานะคะถามหาเวลาสิ้นสุดนะคะ นักเรียนคะครูมีเทคนิคหนึ่งอย่างก็คือถ้าตามหาเวลาสิ้นสุดนะคะให้นักเรียนบวกเพิ่มเข้าไปแต่ถ้านักเรียนตามหาเวลาเริ่มต้นก็คือย้อนหลังกลับไปเนี่ยให้เราลบนะคะดังนั้นข้อนี้ ออมสินใช้เวลากวาดบ้าน30นาที นะ ใช้เวลากวาดบ้าน30นาทีนะคะ เวลาเริ่มต้นของเราคือ 17 นาฬิกาแล้วกวาดบ้านไป30นาทีนะคะ เดิมเป็น 17 นาฬิกาเพิ่มไปอีก30นาทีก็เลยกลายเป็น 17 นาฬิกา 30 นาทีนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อ 2 กันค่ะ ข้อ 2 นะคะ ใบบัวใช้เวลาล้างจาน 27 นาที โดยที่เริ่มต้นที่ 18 นาฬิกา 20 นาทีนะคะ แล้วใช้เวลาไป 27 นาที มีอยู่ 20 แล้วใช้ไปอีกนะคะ ก็เพิ่มไปอีกนะคะ เพิ่มไปอีก 27 นาทีใช่ไหมคะ เป็นเท่าไหร่คะเนี่ย 18 นาฬิกา 47 นาทีนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด2หน้านี้ได้เลยค่ะ